วิชานี้เนี่ยต้องบอกว่า ทันสมัยมากขนาดที่ผมเองเนี่ยนะครับอยู่โรงเรียนสาธิตในระดับประถมมัธยมนะครับก็ยังไม่เคยได้เรียนนะครับในวิชาเหล่านี้เคยได้ยินแต่ว่ามีการเรียนการสอนแต่ก็ยังนึกไม่ออกจนกระทั่งมาที่โรงเรียนสวนกุหลาบถึงได้เห็นว่าอ๋อมันมีระบบการเรียนการสอนในวิชาเหล่านี้ซึ่งเราไม่ได้คิดในเรื่องของลามกอนาจารเลยนะครับเราจะนึกถึงในเรื่องของการจะมีชีวิตอยู่ในโลกในสังคมโลกปัจจุบันนี้อย่างไรให้ปลอดภัยที่สุดนะครับอันนี้ก็ต้องเจอกับอาจารย์คุณครู
ครูดาวเรืองบุปผาค่ะ
ชื่ออาจารย์เพราะมากเลยอาจารย์ดาวเรืองบุปผาแล้วก็นักเรียนน้องๆอยู่ชั้นอะไรครับม สี่ หมดแล้วโอเค อาจารย์ฮะเราเกิดวิชาเหล่านี้ยังไง
ห้องกุหลาบขาวเป็นห้องสำหรับงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและโรคเอดส์นะคะสมัยก่อนโรคเอดส์เนี่ยจะเป็นโรคที่แบบที่บูมมากเนาะที่ที่ที่เราต้องป้องกันเพราะว่า
ฮะ อืม มันก็ยังบูมอยู่นะอาจารย์ฮะมันยังไม่ได้หายไปจากโลกนี้เลย
ใช่ใช่ แล้วเด็กเราอ่ะเป็นเด็กผู้ชาย
อืม
แน่นอนว่าเราไม่สามารถที่จะไปจำกัดเขาได้ว่าเฮ้ยอย่าอย่างนั้นอย่าอย่างนี้
อืม
อ่าฉะนั้นเราเราก็เลยแบบต้องคิดว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้เขาอยู่รอดปลอดภัยและใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้แบบปกติสุขที่สุด
อืม
เออ
ถูกต้อง
เราก็เลยต้องแบบ มีการคิดกิจกรรมการเรียนการสอนที่แบบเป็น Active Learning ให้เขาได้ลงมือปฏิบัติได้ใช้จริงเฮ้ยถุงยางเป็นแบบนี้ต้องใส่แบบนี้ยาคุมเป็นแบบนี้ต้องกินแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะขั้นตอนการเรียนการสอนเราก็จะเริ่มมาตั้งแต่
อ๋อ
การเรียนทางเพศวิถี
ฮะ
อ่าเพศวิถีมาเปิดประตูสู่เรื่องเพศแล้วก็ต้องมามาพาให้เขาเรียนรู้ก่อนว่าไอการที่เขาจะเรียนเรียนเรื่องเพศเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะการเรียนที่จะแบบการมีอะไรกันมันมีอะไรหลายๆอย่างตั้งแต่เกิดจนตายที่เขาต้องต้องได้เรียนต้องได้รู้
เออ
มันเป็นเรื่องของพื้นฐานชีวิตมากๆ
ครับผม
คือคนทุกคนคือหนีไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่เกิดจนตายเลยนะคะแล้วก็
ก็ต้องเจอเรื่องเหล่านี้ฮะ
ใช่ใช่แล้วก็มามาสอนให้เขารู้จัก เฮ้ยถ้าเขาไม่ไม่รู้จักป้องกันตัวเองถ้าเขาใช้ชีวิตแบบ ฟุ่มเฟือยเนาะเขาจะเจอกับอะไรบ้าง
อืม อืม
แล้วก็จะมาเข้าสู่โรคจะเป็นพวกโรคติดต่อการป้องกันโรคติดต่อการคุมกำเนิดยังไงเพราะใน ในอนาคตอ่ะอาจจะเป็นวัยนี้หรือวัยหลังจากนี้เขามีแฟนอยู่ละ
อืม อืม
เขาจะต้องรู้ว่าเฮ้ยเขาต้องป้องกันตัวเองยังไงให้ปลอดภัยจะต้องป้องกัน
เวลาที่เรายังไม่พร้อมที่จะมีลูก่เราจะป้องกันยังไง
ใช ต้องป้องกันใช่ป้องกันแฟนยังไงจะแบบว่าเออจะอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
ที่ไม่เป็นภาระของสังคมไม่เป็นภาระของครอบครัวไม่ใช่ ไม่ได้เป็นปัญหาของใครเลย
ใครเลยทั้งสิ้นเป็นเรื่องของเราสองคนเท่านั้นฮะ
เออใช่ ถูกต้องเราจะเรียนกันเทอมหนึ่งประมาณยี่สิบครั้ง
ต่อเทอมเนี่ย โอ้โหก็ไม่น้อย
แต่เราจะมีหลังจากนั้นที่เป็นช่วงบ้านหลังเรียน เป็นเวลาเลิกเรียนแบบนี้ค่ะก็จะมีคลินิกบ้านหลังเรียนให้นักเรียนมาปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเดินเข้ามาหาเราได้เลยอ๋อ
ใช่ใช่ถ้าเจอปัญหานักเรียนก็จะมาอาจารย์ครับแบบผมเป็นแบบนี้แบบนี้แบบแม่ไม่รู้เอออยาก
อย่างนี้อย่างนี้อยากจะคุยกับครูใดเราก็คุยได้ทุกเรื่องโอ่เคคราวนี้เข้าเรื่องการเรียนการสอนเลยอาจารย์
ผมต้องยังไงบ้าง ใช
กองอยู่ตรงหน้านี่คือ
ค่ะ กองอยู่ตรงหน้านี้คือ
อุปกรณ์การเรียนการสอนทั้งในตู้ด้วย
การสอบละ ใช
นะฮะ
่ อันนี้จะเป็นการทดสอบปฏิบัตินะคะ
นะ
ในเรื่องของการการคุมกำเนิดละ
ครับผม
โดยใช้ถุงยางอนามัยคือที่เลือกใช้วิธีนี้เพราะว่าเขาเป็นผู้ชายถุงยางอนามัยเหมาะกับเขาที่สุดละในการที่เขาจะป้องกันตัวเองอ่า
อ่าถูกต้อง ครับผม
ทั้งป้องกันการไปทำคนอื่นท้องได้ด้วยอ่ะ
อ่าแล้วก็ไม่ต้องการติดโรค
ป้องกันติดโรคได้ด้วยใช่ค่ะก็เลยทุกคนที่จบออกไปครูจะติดอาวุธให้ทุกคนปลอดภัยและใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้ให้มันมีความสุขที่สุดฉะนั้นที่
อืม ฮะ
ที่คุณครูสอนก็จะเป็นแบบสอนยกระดับจะไม่ใช่สอนเป็นเป็นห้องเป็นสายการเรียนอะไรอย่างนี้เนาะยกระดับ
เออ
นักเรียนทุกคนที่ผ่านมือครูไปต้องมีทักษะชีวิตรอบด้านต้องเอาไปใช้ได้นะคะอืม
อืม อืม ได้แล้วอุปกรณ์การสอนนี่มาจากไหนฮะ
ถุงยางอนามัยเราจะได้รับสนับสนุนจากกรมควบคุมโรคค่ะของกทมใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อโอเคกทมบริจาคมาแล้วก็ส่วนตัวอุปกรณ์ทดลองเนี่ย
อุปกรณ์ทดลองนี้สั่งซื้อเป็นอุปกรณ์การเรียนการสอนจากมหิดล
จากมหาวิทยาลัยมหิดล
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนั้นก็คือใช้ในการเรียนการสอนนักศึกษาแพทย์
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
นะฮะ ทั้งหมดนะท่านผู้ชมครับ